ตัวอย่างโจทย์มวลลดทอนหรือ reduced mass ซึ่งโจทย์นี้ให้ verify สมการนี้ the R1 เท่ากับ R ใหญ่บวก M2 R ส่วน M แล้วก็ R2 R R เฉยๆลบ M1 R ส่วน M ซึ่ง reduced mass เนี่ยหรือมวลลดทอนเนี่ยเรานิยามว่าเป็น mu ก็คือ reduced mass มวลลดทอนเนี่ยมันคือ M1 M2 ส่วน M1 บวก M2 ซึ่ง M1 บวก M2 เนี่ยเราให้เป็น M ใหญ่ นั้นพวกข้างบนเนี้ย M ใหญ่เนี่ยก็คือ M1 บวก M2 ทีนี้เรามันมี R1 R2 ด้วยซึ่งอันเนี้ยมันคือเป็นแบบนี้ อันนี้คือ R1 อันนี้เป็น R2 อันเนี้ยคือ R ซึ่ง R เนี้ยมันก็คือ R1 ลบ R2 หรือจริงๆแล้วมันก็คือ R1 บวกด้วยวงเล็บลบ R2 นั่นเอง โอเค นั้นวิธีทำเราก็เริ่มทำกันเลย จริงๆเราเริ่มทำมาแล้วให้อันนี้เป็นสมการที่ 1 แล้วก็สมการของ CM ก็คือ R ใหญ่นี้เป็นเวกเตอร์ของตำแหน่งของจุดศูนย์กลางมวลมันคือ M1 R1 บวก M2 R2 ส่วนด้วย M1 บวก M2 ซึ่งก็คือ M ใหญ่นั่นเอง ให้นี้เป็นสมการที่ 2 เราได้สมการที่ 1 ได้สมการที่ 2 มาแล้ว เราต้องหา R1 กับ R2 นี้เราก็จะสามารถหาได้แล้วโดยแทนค่าตัวแปร เพราะว่าเราได้มา 2 สมการแล้วที่เราต้องการหาก็มี 2 ตัวแปร โอเค ฉะนั้น R1 จาก 1 เนี่ย R1 มันจะได้เท่ากับ R บวกด้วย R2 ให้เป็นสมการที่ 3 แทน 3 ใน 2 จะได้ ก็จะเป็น R ใหญ่เท่ากับ R อันนี้ก็เป็น M1 แล้วก็แทน R1 ไปก็เป็น R บวก R2 แล้วก็บวก M2 R2 แล้วก็ส่วนด้วย M1 บวก M2 แล้วเราก็กระจาย M1 ไปก็เป็น M1 R บวก M1 R2 แล้วก็บวกด้วย M2 R2 แล้วก็ส่วนด้วย M1 บวก M2 ซึ่งเราสามารถดึงตัวแปรได้คือตรง R2 ข้างบนก็จะกลายเป็น M1 R บวกด้วย M1 บวก M2 แล้วตรงนี้ก็เป็น R2 แล้วก็เป็น M1 บวก M2 ซึ่งเรารู้ว่า M1 บวก M2 เนี่ยมันเท่ากับ M ใหญ่ ฉะนั้นเราสามารถแทนได้ก็จะกลายเป็น M1 R บวกด้วย M ใหญ่แล้วก็ R2 แล้วก็ส่วนด้วย M ซึ่งมันก็จะได้เป็น M1 R ส่วน M บวก อันนี้ข้างบนมีทั้งเศษและส่วนมีทั้ง M ใหญ่ก็จะกลายเป็น 1 ก็จะเป็น R 2 ฉะนั้น R ใหญ่เนี่ยก็จะได้เป็นสมการนี้ เราหา R 2ก็จะได้เป็น R 2ก็จะได้เป็น R ใหญ่ลบ M1 R ส่วนด้วย M ตรงไหม R 2เท่ากับ R ใหญ่ลบ M1 R ส่วนด้วย M ตรงแล้ว โอเค ทีนี้เราก็มาทำอีกตัวหนึ่ง ก็คือหา R1 เราได้อันนี้ไปแล้ว นั้นเราอันนี้แทน R1 ต่อไปแล้วก็แทน R2 บ้าง R2 ก็จะกลายเป็น R1 ลบ R R2 เท่ากับ R1 ลบ R ให้อันนี้เป็นสมการที่ 4 แล้วกัน เสร็จแล้วเราก็แทน 4 ลงใน 2 ก็จะได้ ก็มาดูใหม่ แทน โอเค ก็จะได้เป็น R ใหญ่ เท่ากับ M1 R1 บวก M2 R2 นี้เราแทนเป็น R1 ลบ R ข้างล่างก็เป็น M1 บวก M2 โอเค นี้เราก็กระจายไปก็เป็น M1 R1 บวก M2 R แล้วต่อไปก็เป็นลบ M2 R โอเค ซึ่งจะเห็นว่าเราสามารถดึงตัวร่วมได้ก็คือ R1 มันก็จะกลายเป็น M1 บวก M2 ก็เป็น R1 ลบด้วย M2 R อันนี้เราลืมส่วนด้วย M1 บวก M2 ก็เป็น M1 บวก M2 ซึ่งเรารู้ว่า M1 บวก M2 เนี่ยมันก็คือ M ใหญ่ ฉะนั้นก็จะได้เป็น M ใหญ่ R1 ลบ M2 R ส่วนด้วย M ใหญ่ ฉะนั้นก็จะได้เป็น M ตัด M ก็เป็น R1 ลบด้วย M2 R ส่วน M อันนี้เป็น R ใหญ่ ฉะนั้น R1 ก็จะเท่ากับ R ใหญ่บวก M2 R ส่วน M ตรงไหม R1 เท่ากับ R ใหญ่บวก M2 R ส่วน M ตรงแล้ว แล้วเราก็ตอบ แล้วก็เราก็เสร็จแล้ว เพราะเราสามารถ verify R1 กับ R2 ได้แล้ว และอันนี้ก็เป็นโจทย์ตัวอย่างเรื่องมวลลดทอนครับผม